สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฮานอยค่ะมื้อนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ฮานอยของอาจารย์พงษ์พารวยค่ะ มื้อนี้พารวยค่ะ คุณผู้ชมหลุดมาสองมื้อแล้วเนาะ แต่ก็สู้ต่อค่ะ แนวมักแนวอยากเบิ่งอยากชมค่ะ เกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมโบราณเพิ่นว่า เกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้น คันเฮาบ่มักอันใดก็เฮาก็บ่เบิ่งค่ะ แต่ว่า อ่า พอบ่มักแต่อยากเห็นเนาะค่ะ ถ้าอยากเห็น อยากดูค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยของอาจารย์พงษ์พารวย หลุดสองมื้อก้อนนั้นเข้าก้อนนั้นอีกเข้าบนล่าง แล้วก็เข้าล่างซื่อๆค่ะ ส่วนมาก อ่า ปกติค่ะ เพิ่นจะเน้นเนาะของอาจารย์พงษ์พารวยเพิ่นเน้นมา เน้นปกติค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ที่เพิ่นเน้น แต่ที่ไม่เน้นก็มีเขานะคะ คุณผู้ชมแค่สามน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไปสามน้อยค่ะ ไปเที่ยวน้อยมื้อนี้ หรือไปเป็นประจำกับอาจารย์พงษ์พารวยก็มีปกติ วี ไอ พี พิเศษค่ะ อ่า พิเศษปกติ วี ไอ พี สามน้อยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนของอ่า พอเซียนเพ่งค่ะ บ่ได้เห็นห้าห้าน้อยมาสองมือแล้วเนาะค่ะ บ่รู้หายไปไสค่ะ ฟังอยู่กะส่งให้แต่เช้าในเด้อค่ะ รอกันรอไปรอมาอยู่เนาะค่ะ รอจนค่ำค่ะก็อยากลงพร้อมกันให้คุณผู้ชมได้เห็นได้เปรียบเทียบกันเนาะ มือหนึ่งผู้หนึ่งบ่เข้ามือหนึ่งผู้หนึ่งเข้าแล้วแต่สิมักของคนใดค่ะ ลงไว้หลายๆให้เลือกเนาะ ค่ะ เลือกเบิ่งนำกันนะคะ คุณผู้ชม ค่ะเป็นเพียงแนวทางค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ คุณผู้ชมนี่ตกแล้วก็แดดออกแบบนี้ล่ะ โอ้ยก่อนจะตกฮ้อนคักเอา เอาแล้วก็ฮ้อนฮ้อนสุดๆค่ะ อ่า ช่วงพายุเข้าแต่ก็บ่ได้เข้าแบบว่าตกเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ แต่เป็นช่วงที่ฝนตกถึงเวลาบ่ายตกแค่นั้นเองค่ะ คุณผู้ชมตอนเช้าๆมากอะมีบ้างค่ะที่ อ่า บรรยากาศดูเหมือนจะตกนะคะ แต่ว่าก็บ่ตกเย็นปกติบ่ก็พออยู่อยู่ค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะสำหรับอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ แต่สำหรับอยู่ในเมืองเปิดแอร์แน่นอนค่ะ เพราะว่ามลพิษมันหลาย จากควันรถจากเครื่องที่สตาร์ทรถจากแอร์ของบ้านนั่นบ้านนี้เนาะค่ะ อ่า ไอ้คอมแอร์ค่ะ มันจะมีลมร้อนเนาะค่ะ ลมร้อนลมเย็น อาจจะมีลมร้อนออกจากคอมแอร์บ้านนั้นบ้านนี้มันร้อนนะคะ คุณผู้ชม แต่อยู่บ้านนอกมันไม่มีแอร์ กับแอร์ธรรมชาตินี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติร้อนคือร้อนหนาวคือหนาวเนาะ เย็นคือเย็น ปรับอะไรไม่ได้ ถ้าเอาพัดลมดึงก็คือ ต้องหันหน้าพัดลมหนีจากตัวเรานะคะ แล้วก็ อ่า หันหลังพัดลม อยู่นำเฮาแล้วมันจะดูดเอาความร้อนนะคะ ดูดเอาความร้อนออกจากเข้าไปนะคะ อ่า ต้องใช้วิธีนั้น แต่ถ้าเฮาหันหน้าพัดลมเข้ามาหาเฮาปุ๊บ มันดูดความร้อนจากข้างนอกค่ะ มาหาเฮาทันทีนะคะ อันนี้ อ่า เบิ่งจากการวิจัยเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทดลองใส่ลองเบิ่งนะคะบ่รู้สิถูกสิแม่นเด้อค่ะ อันนี้แนะนำกัน ถ้าอยากเย็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปเบิ่งแนวทางฮานอยค่ะ ของอาจารย์พงษ์พารวยวันนี้ให้มาตัวไหนบ้างมักตัวใดก็จังค่อยจัดขัดกับพานเด้อค่ะฮานอยของเพิ่นสามนอยด้วยกันค่ะ มีพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะสามน้อยให้มาทุกมือเป็นประจำเนาะค่ะ ของอาจารย์พงษ์พารวย ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อาจารย์นะคะ ที่ให้แนวทางมาค่ะคำนวณมาให้แต่ยามมื้อคืนแล้วว่าสิลงกะอ่าอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะฝนฟ้ามันบ่เป็นใจปานใดแล้วก็มาอยู่นำบ้านน้องค่ะ อยู่บ้านน้องสาวอ่าเขานอนเขาก็ต้องนอนเนาะค่ะเฮ็ดงานบ่ได้อ่าน้องก็เสียสละให้ว่าให้เก็บเขาเก็บของเขามาอยู่เต็มไปเบิดแล้วค่ะคุณผู้ชมอ่าก็เลยอยู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะเลยบ่สะดวกปานใดก็ฟ้าวลงยามกลางวันนี่ล่ะค่ะ เบิ่งทันอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel นะคะ แนวทางจะเข้าหรือจะหลุดไม่มีใครรู้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าแนวทางใดจากการคำนวณนะคะก็มีเข้ามีหลุดหลุดเป็นบางมือเข้าเป็นบางมือค่ะ แต่ถ้าหลุดแล้วเข้ามาดูใหม่อยากเบิงไปสกอนนะสิกะเบิงนะคะ แต่ถ้าอยากตามกะกดติดตามเอาไว้ค่ะค่ะเทือแนวทางเขาเนาะมันบ่มีไผรู้แม่นบ่ค่ะ เอาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางมื้อนี้ร่ำๆรวยๆมีความสุข มีเงินทองใช้อย่าขาดมือ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ